นี่คือเมือง
หมอก็ลอกตา ตาเขาก็หยอด
เมืองที่ทุกคนไม่เคยเห็น
ขยายม่านตา แล้วก็ไปหยอดยาชาก็เอาเลนส์มาประกบตรงตา
นี่เมืองที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน
มันมืดแล้วเราจะถ่ายได้ไงเล่า
ดู
ก็ถ่าย
อะไรเส้นประสาท
นี่
มันก็จะทำให้ตามัว
ดีที่การไปคอนโด ข้างหนึ่งมันมืดครับผมก็เลยถ่ายครั้งนี้
เราต้องมาทำห่างคออีกป่ะ
เดือนครับมาดู
อุ้ยทางนี้เข้าทางมืดแล้ว เราไปเจอกัน เออเราไปเจอกันที่แสงข้างหน้านะ ไป กดดี
ก็ติดมัว
อืม
แล้วเรา
แต่จะนอนกับลุงกับพี่เฟิร์นบ้าง
ขอหยุดก่อน
น้ำฝน
แต่ต้อง
ไข่ดาวกระจาย
แต่ต้อง
อีก
ปลุกปลุกให้ตื่นนะลูก
เออเห็นรถข้างบนนั้นไหมครับ
น้องฝนมีวิธีปลูก
ใช่
อืม
ทำไง เอาให้เฟิร์นกิ้งตกเตียงเลยเลย
พูดหน่อย
โหดร้าย
ลุงกลัวจะไม่มีใครปลุกใครเลย
มืดอะ ไม่เป็นไร นี่คือรถที่อยู่ข้างหน้า
กว่าจะตื่นก็แปดโมง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหนูต้องหัดตื่นเช้าแล้วลูกเดี๋ยวใกล้เปิดเทอมแล้ว
นี่
กันบ้านเสร็จหมดหรือยัง
เสร็จแล้วเหลือสาม
เด็กชาย
เหลือสามหน้า
น้ำหนึ่ง
น้ำเนยการบ้านใกล้เสร็จหรือยังคุณลุงถาม
ยัง
ใกล้แล้ว
แล้วอาทิตย์หน้าจะเปิดเทอมแล้วทำไมยังไม่เสร็จ
เหลือกี่หน้าครึ่งเล่ม
หืม
โอ้ยอีกยาวเลยก่อนที่รถจะไปตอนนี้ขอ
อย่าเปลี่ยนเรื่อง
เมื่อวานทำได้กี่หน้าบ้านนารินอ่ะ
ขอแค่หนึ่งนาทีเองนะครับ
เมื่อวานทำได้กี่หน้าบ้านนารินอ่ะ หึ
รถรถ นี่คือแท็กซี่สมอลโว อีโว เค
หยุดพูดเลิกเพลง
อันนี้ผมเคคุงเอกสวัสดีครับ
อืม
คุณลุงอย่าแกล้งคือคุณลุง
แม่บอก
ที่คุณลุงชอบแกล้งผมตลอด
บอกโรงงานแม่ได้ไหม ว่าให้ชวนยูทูบเบอร์มาด้วย
เคคุง
เรื่องอะไร อะไรค่ะแม่ไม่ได้ค่ะลูก
นัก cast เกมนัก
เก
นัก cast เกม อยากให้พี่ตั้ง stream แซด
เคคงขอหยุด
นอนกับลุงไหมลูก
นะ
เอาไหมนอนกับลุงไหมคุณลุงถาม
ไม่เอาอ่ะเราต้องอัดคลิปต่อ
บ้านคุณลุงมีขนมเปี๊ยะ
ไม่เอาจะอยู่ที่บ้านน้ำเนิง
นอนกับลุงดีกว่ามีขนมเปี๊ยะ
ไม่เอาขนมเปี๊ยะ
เอาขนมอะไร
ขอขนมจีน จะกินขนมจีน
พรุ่งนี้กี่โมงอะลูกพรุ่งนี้
แปดค่ะ หนูน้องฝนก็ตื่นแปดโมงพอดีแล้วสิ
โอ้ยเราเรารอไปตอนนี้รถเริ่มขยับแล้ว
นั่งใต้ดินไปจนค่ำ
เออแล้วทำไมต้องตอนนี้เราจะไม่ขยับไปแล้ว
เชิญเมื่อวานนั่งจาก
งั้นเราพูดไปก่อน
อโศกอ่ะอันนั้นอโศกก็ได้
แล้วเราวันนี้แล้วเราจะมาทำอะไรดีนะ
ไปกี่สถานี สี่
ใช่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 เลยใช่
อะไรเอ่ย
ไม่แน่นใช่ไหม
เลย
น้ำหนึ่
อืม
ง
อะไรไม่แน่น
อะไร
นี่
อ่ะ
นี่
อ่ะไงไง
จากคิสัน
โอ้ยเบาเบาเบา
นี่จาก
แป๊บเดียวเลยเหรอเราขึ้น
นี่จากคิสเนีย
เดินไกลหน่อยใช่ไหมเมื่อเช้า
เบาๆสิ
น้ำหนึ่งเงียบ
นี่จากคิสเนีย นี่จากคิสเนียคิสเนีย
ถ้ามันไม่ติดไฟแดงก็เลยไม่ได้ใช่ไหม
หยุดถ่ายคลิป
คิสเนีย
อืม
แล้วนะ
เมื่อเช้ามันไม่ติดไฟแดง
ไม่ ไม่ถ่ายไม่หยุดถ่าย
ก็ต้องเลย
โอ้ตอนนี้ สามนาที เออสี่สิบหกนาทีแล้วเราจะไม่เหยียบ แล้วรอรอดูสิ
เบาๆเบา
ว่าแต่รถไปถึงไหน
ๆน้องน้ำลาย พูดเยอะไปแล้วน้องน้ำลาย
น้ำลายน้องน้ำลาย
น้องน้ำโห น้องน้ำลายกับพี่มันน้ำโห
อุ้ย
ถ้าเราจะเปิดเพลงก็ไปเปิด
อาแสบตา
เออปิดปิดปิด
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปโดนรถคันอื่น
นี่แล้วผมจะไม่มีวันเปิดแสงเด็ดขาด
ว้าววันนี้บอกแหวนค่ะออกรถเต็มไปหมดเลย
นี่ นี่
แล้วคุณลุงจะไปทำงานยังไง
เห็นมือ เห็นไหมเห็นไหม
ฮะ
ชาวล็อก
อะไรนะลูก
ลุงจะไปทำงานได้อะรถไม่
ชาวล็อก
นั่นน่ะสิ
ชาวล็อก
ไม่มีอ่ะ
ถามคุณลุงสิ
แม่ไปต้องขอเปิดไฟหน่อยนะ
คุณลุงแล้วคุณลุงจะไปทำงานยังไงรถไม่มี
นี่ชาวล็อก
แล้วรถป้าแขก
จิ้ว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 ชาว อีกกัน นี่แม่ของผมอ้าวอีกแล้วอีกแล้วโอ้ย
อะไรอีกแล้ว
ยำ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 
นี่จาก
เออยำหนึ่งพอ
นี่จาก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 
พอแล้วนี่มัน น้ำหนึ่ง
มันมืดมองไม่เห็นเลย
กองหนึ่งแค่อยากถ่ายคลิปให้ลง
แล้วมันพูดหลายครั้งแล้วอะ
ก็ได้
จะพูดอะไรเยอะแยะน้ำหนึ่งอยู่เงียบๆบ้าง
ครับ
มันมีที่ขึ้น
สุดรถ
ก็ขยับสักที
ทางด่วนปะ
วนไปแล้วก็
วน
เลี้ยวขวา
โอ้ย แล้วผมจะคงพังไปเนี่ย
ทางด่วนไปทางศรีนครินทร์นะ จะได้ไม่ต้องมาผ่านตรงเส้นนี้เนาะ
เนี่ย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 
ศรีนครินทร์
ค่ะ
ไปมาได้
ไปมาได้ใช่ไหม
เนี่ยทำพัง
วิ่งเส้นหลัก
แล้วถ่ายอยู่มันไม่รู้ตัวใช่ไหม
ต้องออกไงก็วน วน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 ก็มาออกโรงพยาบาลพระรามเก้าเลย
ดูธรรมชาติของรถ
ค่ะ เลยเวอร์แก๊สไปก็เนาะ
จะเงียบเอาไว้ เงียบเอาไว้ เงียบ
เดี๋ยวใครจะเข้าห้องน้ำไหม
เงีย เข้า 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 เข้า
ลุงต้องคาดเข็มขัดนะ
ไป
ติ้ง ติ้ง
เปิดเมื่อกี้เอาขวดน้ำมาใช่ไหมลูกรถ
ค่ะ
สามทุ่มจะสี่ทุ่มมันยังกระติดอยู่
เจอชอบแบบได้น้ำหนึ่งใช่ไหม
อืมใช่อะดมเลยให้ดม ให้ดมดมนิดนึ
ไม่ไม่
งอ่านะหนึ่ง
ขอปิดคลิปก่อน
ชื่นใจไง ชื่นใจ
ขอ
เป็นตั้งกันเอง
แล้วผมไป หนึ่ง
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนแหละ
หนึ่งปวดฉี่ไหม
ไม่
บวช
ฉี่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยจอดข้างหน้าเนี่ย
ผมขอไปฉี่ก่อนนะ นี่เอาให้ดูเลยนี่นี่นี่ผมขอ ห้ามแอบดู ทางเข้าเรา อ่ะก็ได้ทำเพื่อท่านผู้ชม
ปิดแล้วจะไปฉี่ไหม ต้องวิ่งเลยนะไปฉี่อ่ะ
อยู่แล้ว ดีไงบอกเหอะ
บอกซิมาส่งคนเฉย
มาส่งมาส่งแป๊บแป๊บหนึ่ง
เอาให้เอาส่ง เอาส่งคนเฉยๆเหรอ
ๆครับจะได้ไม่ต้องจดเบอร์ห้อง
ขอบคุณครับ
แม่เราเราจะส่งคุณลุงเสร็จกลับเลยหรือเปล่าวะ
ใช่ครับแล้วน้องจะฉี่ก่อนหรือเปล่าล่ะ
จะนอนตรงนี้เหรอน้ำหนึ่ง
ตัวแม่มันขวา
ขวา จอดรอแป๊บหนึ่งซ้ายมือ
เย่ในที่สุดก็ได้นั่งกับพ่อหนุ่ม
ใครจะฉี่แล้วเดี๋ยวรถติด
น้ำหนึ่ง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 
ให้เวลาสิบไม่เกินสิบห้านาที
โอ้ย อุ้ย อุ้ย
ไม่ต้องสแตม เดี๋ยวไปคืนเขาเลย ผมฉี่ไหม
รองเท้าอ่ะ
โอ้ นี่รถเราลงก่อน ทำไมน้ำหนึ่งไม่เตรียมพร้อมเลยไปนี่โทรศัพท์มานี่หยุด ไป
แม่ แม่หยุดแม่หยุดเลยนะ
ยังครับไปหยุด แล้วนี่มันคือ
เขาไปดูทางเขา
ไม่เอาไม่เอาหยุดเดี๋ยวมันจะไปหล่น
ดูเขาหยุด
น้ำหนึ่ง
ตกของ
ได้ค่ะ แล้วพ่อละลูก
ตอนเช้า นี่ ว้าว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 นึกว่าจะได้อยู่กับเจ้าอีก
ฮะ
ผม เคคุง เคคุง ที่มาดู ที่ซาเนีย เกมเกมเมอร์ชูออฟแลนด์ วันนี้ผมจะ เออ แต่ผมขอไปผ่านหลังแยก
ฝน ไปไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไป โอ
ได้ได้ได้อ่ะอ่ะเดี๋ยวต้องไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปเลย บ้านผมอยู่จังหวัดนนท์ไง
พอเลย จะนอนแล้วเนี่ย แม่นั่งหลังได้ไหม จะนอนอ่ะ
แม่แม่นั่งข้างหลังไม่ใช่ข้างหลัง
โอ้ผมขอ
น้องฝนถือกระเป๋า
จบเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ